ตามแผงตามรถมีหมดละค่ะทุเรียน นะคะ วันนี้จะพามาแนะนำทุเรียน ร้านหนึ่งนะคะ ร้านนี้เคยส่งทุเรียนให้กับ อ่า อตกเจ้าดังในอตกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ทุเรียนเขาดีเจ้านี้นะคะ ได้การรับการแนะนำมาว่าให้มารีวิวร้านนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกับคุณป้าเลยค่ะ ว่าทุเรียนเขาจะดีจะสวยแค่ไหนนะคะ
โอ้ยไอ้แค่ว่าจะนอนเอากำลังบานเลยนะ
อืม
ถูกทุกนั่นเลยอ่ะ
สุกร้อยสี่สิบครับ
สุกร้อยสี่สิบ
ครับ เนี่ยครับเบอร์นี้ร้อยสี่สิบครับ
เบอร์นั้นก็ร้อยสี่สิบ
ครับ
เนื้อเขาสวย
อันนี้ สุกธรรมชาติ เนี่ย ไม่ได้ทำน้ำยาเลยเนี่ย
อืม
ลงหมดแล้ว
สุก
ผมมีราคานี้เจ๊วันเนี้ย
อืม
หาไม่ได้แล้ว
ที่ไหนก็แพง ที่ไหนก็ราคานี้แหละเจ๊ไปมาสามตลาดแล้วนะ <laughs>
ผมว่าไม่ได้เป็นผมไม่ได้ผมไม่ได้ขายนะเนี่ยผมมา
เหรอ
ซื้อ
มาซื้อเหรอ
ซื้อเขานะ เจ๊แต่ผมบอกเลยว่าเจ้าเนี้ยไม่หลุดเลย
เหรอ อืม
แก่
อืม
เจ้าเนี้ยแก่ เพราะว่าเคยขายแล้วเจออ่อนไปก็เจ๊งไง
อืม
ผมเจ๊งมาหลายเจ้าแล้วเจอเจ้าเนี้ยเพิ่ง
แต่เจ้าเนี้ยแก่
เหรอ
จะเจอเจ้านี้เนี่ยจริงๆเลย
เออ เจอเจ้าเนี้ยแก่
เหรอ
อืม
แต่ว่าคนดูช่องป้าเขาดูตามที่ป้าเสนอเขาก็ซื้อทุเรียนไปขายดีนะ แล้ววัด
นี่เจ๊เจ้านี้เคยส่งเจนิสอตกนะเจ้าเนี้ย
เหรอ
เจ้าเนี้ย
อ๋อเจ้านี้ส่งเจนิดอตกเหรอ
ใช่ เพราะว่าเมื่อ
อ๋อ
เมื่อสองสามปีที่แล้วอ่ะเคยส่งเจนิสอตก
ปีที่ดังอ่ะ ปีที่เขาดังอะไร
ปีที่เขาดังอ่ะ
อืมดังไง
ป้าดังทั้งหมด ปีนี้เขาไม่ดังหรอก
อ๋อ
ดัง
อ้าว
ปีนี้ก็ดังอยู่
ดังปีแรกที่ว่าดังจะจัดๆอะไรเนี่ย
เออ กิโลที่เรียนกิโลละห้านะสามพัน
ที่แรกสามพัน
ตอนนี้สี่พันแล้วฮะ
เดี๋ยวนี้สี่พันกับห้าพัน
อืม อืม อ๋อนี่ ใครอยากได้ไปขายนะที่ร้านนี้ ร้านชื่อเจ๊อะไรเนี่ย ชื่อร้านอะไรจ๊ะ เจ๊อะไร
ชื่อร้านอะไรจ๊ะ
อ๋อชื่อแพรค่ะ แฟนชื่อสีนวล
ร้านแพร เจ๊แพรตลาดวัดเขาดิน เคยส่งให้ เจนิดนะเนี่ยทุเรียนเขาดีน้องคนนี้เขาบอกมาซื้อไปขายแล้วก็ได้ใช่ไหมทุเรียนดีเนาะ
ได้ครับครับ
เออใครมาก็เนี่ยเดินขับรถเข้ามาก็อยู่อยู่ขวามือ ใครดูช่องคุณป้าขาเลาะนะอยากได้ทุเรียนดีมีคุณภาพไปขายเนี่ย
ครับ ร้อยร้อยสี่สิบครับ
ฮะ
ร้อยสี่สิบนู่นอันนู้นร้อยยี่สิบแปด
วัดเขาดิน อันนั้นร้อยยี่สิบแปด
ร้อยสี่สิบ
ครับ อันนี้มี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 สุกสุกในทำน้ำยา มีเข่ง
อ๋อทำน้ำยาเหรอ
อืม
ไม่ได้ทำอันเนี้ย
ร้อยสี่สิบอันนี้ไม่ได้ทำสุกธรรมชาติ
แต่ อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ทำเลยเจ๊
อืม
เราทำไปสองวันนะ
ของลุงแป๊ะเอ็มนั้นสี่ลูกอ่ะของลุงแป๊ะเจ๊ก็ซื้อไปวันนั้นอ่ะ
แก่ดีเจ๊
สี่ลูกก้านยาวอ่ะ
ทุเรียนแก่ดีพ่อค้ารับประกันเลยพ่อค้าที่ซื้อไปขาย น้องขายอยู่ที่ไหนลูกทุเรียนอ่ะ
ขายขายอยู่ศรีชากับสุพรรณบุรีครับ
อ๋อศรีชากับสุพรรณบุรีนะ ใครอยู่ช่องคุณป้านะอยู่ศรีราชานะไปอุดหนุนน้องได้ขายอยู่ตรงไหนลูก
ขายอยู่แถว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 นิคมปิ่นทอง
อ๋อปิ่นทองปิ่นทองเห็นนิคมปิ่นทอง อืม เขาซื้อทุเรียนดีมีคุณภาพไปไปขายไปกินได้จะได้ไม่ผิดหวัง
ราคา ราคาราคาตึงหน่อยแต่ว่า
อืม
มันแก่ดีก็
เออมันกินดีอะเนาะทุเรียนหน้านี้มันมันเป็นอย่างเงี้ยมันเขาเรียกอะไรนะหมดดอกแรก
ครับ
อืม
ช่วงมาหมดรุ่นในราคามันเลยตึง
อืมน้องแพรได้ขอเบอร์ร้านหน่อยดีเผื่อมีคนอยากโทรหาอยากโทรถาม
เบอร์เช็คเช็คกับเบอร์ไอ้ แต่เบอร์พ่อ
เผื่ออยากได้ทุเรียนไปขายอยากดูทุเรียนนะคะ อยากซักถามราคาขึ้นลงเท่าไหร่นะคะโทรมาหา เจ๊แพรนี่ได้
อืม
เดี๋ยวให้เบอร์แป๊บหนึ่งนะคะ
กระเจี๊ยบจ้ากินน้ำกระเจี๊ยบไหมจ้า มีสองถุงครึ่งคิดยี่สิบบาทพอเอาไหม
เบอร์นี้เท่าไหร่นะ
เบอร์นี้ร้อยยี่สิบแปดค่ะ
ร้อยยี่สิบแปดโอ้สวยสวย
แล้วก็อันนู้นร้อยสี่สิบแต่ว่าอันนู้นน่ะมันมีแบบที่แกะได้พี่ แบบว่ามันบ่มไว้สามคืนไม่ทำน้ำยานะพี่
อืม อืม
เพราะว่าส่วนมากของหนูว่าจะปล่อยให้สุกธรรมชาติอ่ะมันอร่อยกว่าทำน้ำยาพี่
อืม
แล้วบางคนเขาไม่กินเดี๋ยวนี้เขาไม่กินทำน้ำยาไง
ทุเรียนบางคนไม่กินทำน้ำยานี่นะเบอร์โทร ก็คือศูนย์เก้าเก้า
อ่า
เจ็ดเก้าสี่ห้าเจ็ดสามศูนย์นะคะเจ๊แพรนะคะตลาดเขาดิน
แพรกับสีนวลแฟนหนูชื่อสีนวลพี่
ซื้อสีสีนวลคุณสีนวลนะคะโทรมาแล้วถามว่าพี่สีนวลไหมอะไรเงี้ยนะคะโทรมาถามเรื่องทุเรียนเดี๋ยวเขาจะ ให้คำปรึกษานะคะใครอยากขายทุเรียนดีมีคุณภาพเนี่ยแนะนำอีกร้านหนึ่ง พ่อค้าคนนี้ confirm เลยเขาเคยซื้อไปขายแล้วและเขาก็เคยส่งทุเรียนให้กับ เจนิดอตกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทุเรียนเขา ต้องดีมีคุณภาพแน่ๆนะคะใครอยากได้ทุเรียนเกรด เอ เอ เกรดอตกเนี่ยร้านนี้เลย ฝากไว้อีกร้านหนึ่งในตลาดเขาดินจ้าขอบคุณนะคะ คุณผู้ชม ก็ ของมันไม่ค่อยมีเนาะ ก็ดูได้ร้านสองร้านนี่แหละจ้ะ นี่ก็มีรถมาลงอยู่ ก็ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมนะคะ ก็จบคลิป ตลาดเขาดินวันนี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่กับคุณป้าขาเลาะ นะคะ ในคลิปต่อไปหรือว่าจะพาไป ชมไปเที่ยวไป เลาะที่ไหน โซนนู้นน่ะเคยพาไปหลายหนละวันนี้ร้านพิกาดเขาก็ไม่มีทุเรียนเขาตัดเอง นะคะทุเรียนเขาไม่แก่เขาก็ไม่ได้ตัด ก็เลยไม่ได้ทำคลิปร้านพิกาดนะคะ ก็แนะนำร้านน้องแพรไป นะคะ ร้านน้องแพรน้องแพรร้านคุณสีนวลเนี่ย เขาส่งทุเรียนให้ออตกเขาเคยส่งให้ตลาดเจ้าดังที่ออตกนะคะ เพราะฉะนั้นก็วางใจได้ใครอยากได้ทุเรียนดีไปขายก็ ลองโทรไปตามเบอร์ที่ให้ไว้ ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ